โรงเรียนท่าด้วงพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ สาม ตำบลท่าด้วง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ สี่สิบ ตารางวา วิสัยทัศน์ สถานศึกษาคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข คติธรรม สังวิรุณเหถังเมธาวี คนมีปัญญาย่อมเจริญก้าวหน้า คติพจน์ การศึกษาเพื่อชีวิต Education for Life อัตลักษณ์ นักเรียนดีมีจิตอาสา เอกลักษณ์ สวรรค์บนดอย ตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญ เคร่งครัดความประพฤติ ยึดมั่นคุณธรรม กิจกรรมก้าวหน้า การศึกษาเป็นเลิศ สีประจำโรงเรียน สีชมพูม่วง มาจากสีของดอกตะแบก หรืออินทนิล ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำโรงเรียน ตราประจำโรงเรียน เทียนไข หมายถึง แสงสว่างแห่งปัญญา เสมาธรรมจักร หมายถึง สัญลักษณ์แห่งการศึกษา การศึกษาเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา ครอบคลุมโรงเรียนท่าด้วงพิทยาคม โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนท่าด้วงพิทยาคม แบ่งเป็น สี่ กลุ่มบริหาร หนึ่ง กลุ่มบริหารวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานบุคคล และ สี่ กลุ่มบริหารทั่วไป ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม ยี่สิบเจ็ด คน นายสมรรถพงษ์ใหม่น้อย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางพัฒจารินคำสุข รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูที่ปรึกษา หนึ่งทับหนึ่ง ครูสัตยาจุฑาภาส ครูปรวีนารินวงศ์ หนึ่งทับสอง ครูชยาภาจารมุต ครูจินดาภาศรีบุรินทร์ สองทับหนึ่ง ครูศศิธรคดสุข ครูณัฐพลวิจารณ์ สองทับสอง ครูอรรถพรคดสุข ครูณัฐกิจกลิ่นหอม สามทับหนึ่ง ครูเกรียงไกรชัยศรี ครูสุพรรณิกาซื่อตรง สามทับสอง ครูมริศรารัตนะ ครูณัฐเนตรพิสิทธากุล สี่ทับหนึ่ง ครูพิมพรบุญลอย ครูกลวัฒน์วังคีรี สี่ทับสอง ครูรัตนชัยทาตัน ครูชิดชนกเจ้าเจ็ด ห้าทับหนึ่ง ครูเบกขาดวงแก้ว ห้าทับสอง ครูณัฐจริยาแทนพรหมมา ครูอังคณาทินช่วย หกทับหนึ่ง ครูอภิชาติป้องชารี หกทับสอง ครูวิเชียรสมรูป ครูสังวรสมรูป บุคลากรทางการศึกษา นายธีรพลคำแก้ว นางหลงมาทองวัน และนางสาวรัตนาพรสุทธิ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอดุลปริญญาศรีเสวต ประธานกรรมการ เจ้าอธิการบุญเลิศกันตะธัมโม ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์ นายนเรศแก่นนาค ผู้ทรงคุณวุฒิ นายสนอหานกล้า ผู้ทรงคุณวุฒิ นายสุนทรจันทวงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ นายเลิศณรงค์พิมพา ผู้ทรงคุณวุฒิ ดาบตำรวจพิสิทธิ์เอื้อศิลป์ ผู้ทรงคุณวุฒิ นางสาวมินตรารักพวง ผู้ทรงคุณวุฒิ นายไกรทองวังคีรี ผู้แทนองค์กรศาสนา ดาบตำรวจกิตติพงษ์พรหมดี ผู้แทนศิษย์เก่า นายเสมอพิมสาลี ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายดำรงเกียรติวิโรจน์นพรัตน์ ผู้แทนองค์กรชุมชน นางเล็กสู่ประเทศ ผู้แทนผู้ปกครอง นายสัตยาจุฑาภาส ผู้แทนครู และนายสมรรถพงษ์ใหม่น้อย กรรมการและเลขานุการ ข้อมูลนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนท่าด้วงพิทยาคม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สองร้อยสี่ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยสามสิบหก คน โดยแบ่งออกเป็น สอง แผนการเรียน คือแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน และแผนการเรียนวิทย์คณิต ผลงานเชิงประจักษ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาสถานศึกษา ครูและนักเรียน ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ทำให้สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนท่าด้วงพิทยาคม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละสาม รางวัลโรงเรียนที่ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาดีเด่น ระดับเหรียญทอง โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับเพชร ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า รางวัลดีเด่น โรงเรียนดำเนินการชมรมเจนซีดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสมรรถพงษ์ใหม่น้อย รางวัลโรงเรียนที่ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาดีเด่นระดับเหรียญทอง เป็นผู้นำด้านการพัฒนาสถานศึกษาดีเด่น จากสำนักนายกรัฐมนตรี นายอรรถพร คชสุข รางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่ ห้า โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาท รางวัลเสมาเพชรชบุระ เนื่องในงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางศศิธร คชสุข รางวัลครูดีของแผ่นดินชั้นที่ ห้า โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพยุคลบาท รางวัลเพชรมัธยม นางชยาภาจันละมุด รางวัลเพชรมัธยม นายรัตนไทยทาตัน ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาดีเด่น ระดับเหรียญทอง นางสาวอุเบกขาดวงแก้ว ผู้รับผิดชอบโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญาดีเด่นระดับเหรียญทอง นางสาวพิมพรบุญลอย ชนะเลิศการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์โลโก้งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นางสาวสุพนิกาซื่อตรง ครูผู้ขับเคลื่อนงานศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ และยาเสพติดดีเด่น นายสัตยาจุฑาภาส รางวัลครูดีศรีหนองไผ่ นายวิเชียรสมรูป รางวัลครูดีศรีหนองไผ่ นางสาวปวีณารินวงศ์ รางวัลครูดีศรีมัธยม นางสาวจินดาภาศรีบุรินทร์ รางวัลครูดีศรีมัธยม ด้านนักเรียน นางสาวมณพัฒน์ยินยิ้ม นางสาวจามจุรีฉลาดพันธ์ ได้รับรางวัลลำดับที่ เก้า ระดับประเทศ รายการแข่งขันยูโรเค้กไทยแลนด์บีชวอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย นายวัสุพลสุตตภักดี รางวัลลำดับที่ สี่ ในการแข่งขันคอร์สเวิร์ดเกม รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลาย นางสาววริศราสมบัติ นางสาวอสาระหะคุ้มแพ่ง และนางสาวกัญญาณีศรีสมุทรคำ รางวัลขวัญใจคณะกรรมการในการแข่งขัน พี ซี อาร์ ยู Cosplay Contest รายการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน คอมพิวเตอร์ นางสาวอสาระหะคุ้มแพ่ง และนางสาวกัญญาณีศรีสมุทรคำ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก เด็กหญิงชาลิสาพรมดี เด็กหญิงพิชาภาศรีการัง รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างการ์ตูนสั้น ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ดนตรีขับร้อง นางสาวศศิวรรณมีพวก รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทหญิงเดี่ยว ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก เด็กหญิงจอมขวัญลำกิน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทหญิงเดี่ยว ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ทัศนศิลป์ นางสาวเบญญาภาโตฉ่ำ รางวัลรองชนะเลิศลำดับสอง กิจกรรมการแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก นางสาวรัตนาวดีโพธิสา รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก นางสาวสุภัทธิดา อัคราจินดากุล รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดเส้นดรออิ่ง ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก เด็กหญิงนรินทร์ชัยยอด รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันวาดเส้นดรออิ่ง ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม การงานอาชีพ เด็กชายชิษณุพงษ์เขื่อนสันเทีย เด็กหญิงกุลยาศรีหบุตร เด็กหญิงณัฐนิชาสอนลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันแกะสลักผักและผลไม้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สรุปข้อมูลการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข